สวัสดีคืนวันหยุดจากบ้านแม่เอค่ะ วันนี้นะคะแม่เอก็จะมาอัปเดตกิจกรรมวันหยุดของบ้านเราค่ะ ตอนนี้เด็กๆนะกำลังเล่นเกมภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าสุโกโรคุนะคะ ก็บ้านเราก็ประมาณเกมเศรษฐีอะเนาะ มีโยนลูกเต๋านะคะ แล้วก็เดินตามที่ทอดลูกเต๋าได้อะค่ะ
4つ進むよ。1、2、3、4。はい、マー君ここ。ここ。レンジは食べても。カードや。あー、もうなんでアイナだといつも戻るなの？
ในขณะที่เด็กๆกำลังเล่นกันอยู่นะคะ แม่เอก็เตรียมที่จะทำพิซซ่านะคะ ทำพิซซ่าแช่ตู้เย็นเพื่อเก็บไปกินในวันต่อมาค่ะ แม่เอก็จะชวนเพื่อนๆมาทำนะคะ แบบเก็บเป็นแป้งเอยหรือจะเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ แบบนี้เขาทำขายในห้างนะ เช้าตื่นมาเราจะมาอุ่นที่กระทะหรือเอาไปปิ้งที่เตาปิ้งขนมปังก็ได้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มนวดแป้งกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ แป้งขนมปัง 150 กรัมค่ะ แม่เอก็ใส่ไปนะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 50 กรัมค่ะ แม่เอใส่น้ำตาลไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยยีสต์ 1 ช้อนชาค่ะ เกลือก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็คนวัตถุดิบนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำอุ่นลงไป 120 ml ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มผสมแป้งเลยค่ะ ค่อยๆคนนะคะ แล้วก็แม่เอจะเติมน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกเนี่ยจะใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แต่แม่เอเนี่ยใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วแต่เนาะ เรามานวดแป้งกันค่ะ ก็ใช้แรงหน่อยเนาะ แม่ก็จะนวดจนกว่าภาชนะเนี่ยจะไม่ติดแป้งนะคะ แป้งจะไม่ติดภาชนะสิ ก็สักประมาณ 3-5 นาทีนะ นวดนวดไปอดทนหน่อยนะ นวดประมาณนี้นะคะ จากนั้นแม่ก็จะพักแป้งประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็ปิดด้วยพลาสติกนะคะ หลังจากที่พัก 1 ชั่วโมงนะคะ แป้งก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลองเอามือกดลงไปนะ เราจะนวดแป้งต่ออีกนิดหน่อยค่ะ ก็จะนวดไล่ลมนะคะ เมย์ก็เอากำปั้นนะคะ นวดแบบนี้เลยค่ะ นวดนวดนวดไปค่ะ นวดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมพักแป้งอีกรอบนะคะ รอบนี้จะพักแค่ 10 นาทีค่ะ พักแป้งไป 10 นาทีนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการนวดนวดคลึงคลึงนะคะ นวดไปนวดมาก็อยากจะเป็นแป้งค่ะ เพราะว่ากำลังเมื่อยเลยค่ะ นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการแบ่งเป็นชิ้นเท่าที่เราต้องการค่ะ แม่เอจะทำแค่ 4 ชิ้นค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะ นี่ค่ะ แบ่งครึ่งอย่างนี้เลยนะ นี่ค่ะ ก็ค่อยๆแบ่งไปนะคะ เป็น4ส่วนเนาะ พอแบ่งเป็น4ก้อนแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปั้นแล้วก็นวดนวดปั้นๆนะคะ เป็นวงกลมนะคะ เพราะเราจะทำเป็นพิซซ่าเนาะ แต่คืนนี้นะคะ แม่เอก็จะหยุดอยู่แค่นี้ค่ะ เราสามารถเอาแป้งนะคะที่นวดไว้นะคะ ไปแช่ตู้เย็นหรือแช่แข็งก็ได้นะคะ แช่แข็งก็สามารถเก็บได้ประมาณ1เดือนค่ะ แต่แม่เอจะกินแค่วัน2วันนี้ แม่เอก็เลยแช่ช่องธรรมดาค่ะ ก็คือแค่แช่ตู้เย็นนะ แม่เอก็เอาพลาสติกค่ะ มาแรปอย่างนี้นะคะ วิธีการเอาพลาสติกมาแรปนะคะ แม่เอดูจากเชฟญี่ปุ่นค่ะ ตอนที่เขาทำนะ เขาแป้งมาเรียงเรียงเรียงแล้วก็มาปิดทีเดียวนะคะ แล้วก็เอากรรไกรมาตัดค่ะ แต่พอตัวเองทำนะคะ ก็ออกมามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เห็นเนาะ แต่ก็โอเคค่ะ พอใช้ได้แม่ก็เก็บใส่กล่องนะคะ เอาแป้งใส่กล่องปิดฝานะคะ เอาไปแช่ตู้เย็น ตื่นเช้ามาค่อยว่ากันค่ะ เมนูอาหารเช้าวันพรุ่งนี้พิซซ่าค่ะอรุณสวัสดิ์สายๆวันอาทิตย์ค่ะ แม่เอก็ตกใจนะ เช้านี้มีข่าวด่วนค่ะ ก็คือว่าเตือนภัยให้ประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งค่ะ ให้เตรียมอพยพหนีภัยสึนามิค่ะ ทั้งๆที่ไม่มีแผ่นดินไหวนะ แม่เอก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกันค่ะ เพราะปกตินะ สึนามิจะลุ้นก็ต่อเมื่อมีเหตุแผ่นดินไหวใช่ไหม แต่ครั้งนี้นะคะ สาเหตุมาจากภูเขาไฟใต้ทะเลในตองกาเนี่ยระเบิดอย่างรุนแรงนะคะ เมย์ก็ตกใจเนาะ นอนหลับสนิทเลยค่ะเมื่อคืน
ママ。
ใช่
とててて。
ใช่ มาทำพิซซ่ากันค่ะ เช้านี้แม่เอก็เอาแป้งออกจากตู้เย็นนะ ลักษณะแป้งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เรามานวดแล้วก็มาทำแผ่นพิซซ่ากันค่ะ กลัวแป้งจะติดที่นวดนะคะ แม่เอก็เอาแป้งสาลีอเนกประสงค์มาโรยนวดด้วยค่ะ พยายามจะทำให้เป็นกลมๆนะคะ เราจะมารีดแป้งกันค่ะ เอาที่ถนัดเลยค่ะ แม่เอถนัดการจับก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เช้าวันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์ค่ะ พี่เอนากับป้าป๋ายังไม่ตื่น มีน้องมานะกับแม่เอเนี่ยแหละค่ะ ตื่นมาทำอะไรกินกันสองแม่ลูกเนาะ แล้วแม่เอก็ตื่นเต้นกับข่าวด้วยค่ะ ก็ลุ้นในจังหวัดที่เขา มีแนวโน้มว่าสึนามิจะเข้านะคะ แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คุยนอกเรื่องอีกแล้วค่ะ มารีดพิซซ่าต่อเนาะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นแม่เอก็ตั้งกระทะนะ ยังไม่ติดไฟนะคะ เพราะว่าจะเอากระดาษไขนะคะ มาขยำขยำค่ะ รองนะคะที่กระทะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะใช้กระทะย่างพิซซ่านะคะ แม่ก็ใช้กระทะแบบว่ามีฝาปิดด้วยนะทุกคน เอาแป้งลงไปวางบนกระดาษไขรองอบเลยนะคะ จากนั้นก็ติดไฟค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ฝาบ้านแม่เอนะมีรูแม่เอจะเอาตะเกียบมาอุดรูอย่างนี้เลยค่ะ ย่างไฟกลางนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ จากนั้นก็เปิดฝานะคะ แล้วก็ พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ ในระหว่างนั้นอย่าลืมปิดแก๊สก่อนนะคะ ระหว่างนี้นะคะเราจะทำการตกแต่งหน้าพิซซ่าค่ะ แม่เอจะใช้ซอสพิซซ่านะคะ ถ้าเพื่อนๆมีซอสมะเขือเทศก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ วันนี้นะคะแม่เอตั้งใจทำพิซซ่าหน้าเบคอนให้น้องมานะค่ะ เพราะว่าในตู้เย็นบ้านแม่เอนะตอนนี้ก็มีแค่เบคอนนะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะอยากทำหน้าอะไรหรือชอบกินอะไรนะคะ ก็ใส่ลงไปดูค่ะ แม่เอใส่เบคอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยชีสค่ะ เสร็จแล้วก็ติดไฟใช้ไฟระดับกลางเหมือนกันนะคะ ปิดฝา ใช้เวลา 3 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะได้พิซซ่าที่อร่อยน่ารับประทานนะคะ แม่เอขออนุญาตตักเสิร์ฟน้องมานะก่อนเลยค่ะ
食べてもいい？
いいよ。
いただきます。
どうですか？美味しい？
全然大きい。
うん。
ママ作ってくれてありがとう。
はい、どういたしまして。
おいしい。
เสิร์ฟลูกชายแล้วก็ลูกชายกินบอกว่าอร่อยเป็นที่น่าพึงพอใจของแม่เอยิ่งนักค่ะ พิซซ่านี้นะคะแม่เอจะทำเป็นพิซซ่าสำเร็จรูปค่ะ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เขาวางขายตามห้างค่ะ แม่เอก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้ล่ะค่ะ พิซซ่าสำเร็จรูปที่แม่เอพูดถึงนะคะ ก็คือพิซซ่าที่แค่เรานำไปปิ้งย่างสัก 2-3 นาทีนะคะ เราก็สามารถรับประทานได้แล้วนั่นแหละค่ะ เรียกว่าสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเราจะเตรียมไว้ค่ะ แม่เอก็จัดการรีดแป้งเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็มา ตั้งกระทะ ใช้ไฟกลางค่ะ 3 นาทีปิดฝานะคะ จากนั้นเราก็ตักออกมาพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ เรามาแต่งหน้าพิซซ่ากันเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้ซอสมะเขือเทศก็ได้นะ ส่วนแม่เอ้เนี่ยใช้ซอสพิซซ่าค่ะ ก็ทาให้ทั่วแป้งนะคะ จากนั้นแม่เอ้ก็ใส่เบคอนค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ส่วนของสามีแม่เอจะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ จากนั้นก็โรยด้วยชีสนะคะ ตกแต่งหน้าพิซซ่าจนพึงพอใจนะคะ เราก็จะเก็บโดยการใช้พลาสติกนะคะ มาปิดแรปให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แม่เอก็ตั้งใจว่าจะเอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาค่ะ ส่วนเพื่อนๆจะเก็บถนอมรักษาโดยการแช่แข็งก็ได้นะคะ แต่ต้องใส่ถุงซิปล็อกก่อนนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเตรียมพิซซ่านะคะ ไว้เสิร์ฟเป็นอาหารเช้าสำหรับเด็กๆแล้วก็สมาชิกในครอบครัวค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เวลาลูกจะกินนะคะ แม่เอก็เอาออกมาจากตู้เย็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แกะออกค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเอาไปย่างบนกระทะ หรือจะเข้าเตาอบขนมปังก็ได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3 นาที หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ เมย์ขออนุญาตเอาไปเสิร์ฟน้องไอน่าก่อนนะคะ น้องไอน่าตื่นแล้วค่ะ
よいしょ。あれ？やばいことになった。
กดแรงๆลูก
ねえねえ、買い。ママ、開けて、これ。
ไอ้น่าทำให้น้องได้ไหมลูก
うん。するよ。マーク待って、アイナの順番終わってから。
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous.